สวัสดีครับท่านผู้ชมเนาะอยู่กับผมสร้างมั่งนะมาพบกับคลิปที่2นะครับในตอนที่เรียกว่าเรือจม <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ในห้องเครื่องในห้องเครื่องอ่ะเรือจมอีกสาเหตุหนึ่งเนาะที่ผมเคยกล่าวไว้ในคลิปที่แล้ว นั่นก็คือวาล์วนี่คือวาล์วนะวาล์ว sea chest หรือวาล์วน้ำทะเลเนาะถ้าวาล์วตัวนี้มีปัญหานะครับ ก็มีโอกาสสูงเนาะที่จะเกิดเขาเรียกว่าเรือจมนะครับ แล้วก็ท่อน้ำทะเลต่างๆนะครับ เวลามันแตกเนาะเวลามันแตกนะครับ แล้ววาล์วปิดไม่อยู่ มันก็อาจจะเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นมาได้นะครับ ท่อพวกนี้ แน่นอนครับเมื่อนำเรือเข้าอู่นะครับ ซ่อมทำแล้วเนี่ยเขาก็จะมีนะครับเขาจะมีการตรวจเช็คนะครับตรวจวัดนะครับ มีการทดสอบระบบต่างๆเนาะและที่สำคัญเลยมีการ overhaul ด้วยนะ ส่วนลำนี้ overhaul ไปแล้วนะเห็นไหมเอ่ยเนี่ยยังไม่ได้ทาสีทับเลย <laughs> สีที่เอามาจากก็เรียกว่าเวิร์กช็อปเนาะที่เขาทำไว้นะครับ เวลาเขาเอาไปเช็คเอาไปซ่อมเนาะเนี่ยก็ยังคงอยู่นะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูช่วงเพลาใบจักรนะฮะช่วงเพลาใบจักรมันมีอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมพาไปชม อันนี้ก็เป็นช่วงเพลาใบจักรเนาะอันนี้เครื่องจักรใหญ่นะครับเครื่องจักรใหญ่ อันนี้เกียร์ อันนี้ช่วงเพลาใบจักรแต่อันนี้นะครับภายในผนังด้านนี้นะครับจะเป็นห้องเพลานะเป็นห้องเขาเรียกว่าห้องเพลาเนาะความจริงมันก็มีเพลานะครับต่อด้านล่างนี้แหละเข้าไปในห้องนี้เขาเรียกว่าเป็นระบบ safety อย่างหนึ่งนะครับ เวลาน้ำทะเลนะครับรั่วนะครับ หรือเพลานั่นแหละเพลาใบจักรมันรั่วเนาะเพราะว่าตามที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเพลาใบจักรเรือนะครับ มันจะอยู่ใต้แนวน้ำนะครับ ใต้แนวน้ำเนาะส่วนประตูนี้เขาเรียกว่าทางออกฉุกเฉินไม่เกี่ยวนะ เปิดประตูบานนี้ไปเนี่ย มันไม่ได้ไปห้องนี้นะ <laughs> ห้องนี้ต้องไปอีกทางหนึ่งนะครับอีกทางหนึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อันนี้เอาไว้หนีฉุกเฉินนะครับ เวลาเกิดเพลิงไหม้เนาะทางแบบนี้เนี่ยผมก็เคยพูดให้ฟังแล้วนะ พูดให้ฟังแล้วเนาะเวลาไฟไหม้ในห้องเครื่องนะครับเส้นทางนะครับ การหนีไฟนะครับ การหนีบางเส้นทางเนี่ยมันถูกไฟนะครับ ขวางไว้เนาะพอไฟเนี่ยมันก็กำลังไหม้อยู่นะครับ เราไม่สามารถที่จะออกจากเหตุได้จากพื้นที่เนาะ <laughs> จากพื้นที่เกิดเหตุได้ใช่ไหมเราก็ต้องมาที่ประตูนี้นะครับ ประตูนี้ เพราะว่าประตูนี้เนี่ยมันเป็นประตูนะครับที่ถูกสร้างมาสำหรับกันไฟนะครับ กันไฟกันความร้อนทางนั้นนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูห้องส่วนที่เรียกว่าห้องเพลาก่อนแล้วกันประตูกั้นน้ำเดี๋ยวผมพาไปดูประตูกั้นน้ำเพราะยังไงก็ต้องเดินผ่านเนาะเรือลำนี้มีประตูกั้นน้ำเดี๋ยวผมจะพาไปโม้ให้ฟังอ่ะเดินมาเรื่อยๆนี่เลยประตูนะครับ ประตูลงห้องเครื่องนะครับ แล้วก็เป็นประตูกั้นน้ำด้วยนะ เจ้าตัวนี้เห็นไหมแม้ประตูกั้นน้ำนะครับ ประตูกั้นน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าทางออก เดี๋ยวผมจะพาไปดู เดี๋ยวจะโม้ให้ฟังด้วยเวฟนี่คือประตูกั้นน้ำนะครับทำงานด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับ ทั้งระบบไฟฟ้านะครับ ก็คือใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเนาะเป็นตัวทำงานนะครับ แล้วก็ใช้ระบบ manual นั่นก็คือมือโยกเอา ในกรณีฉุกเฉินนั่นเอง เอาไปที่ เขาเรียกว่าระบบพลังงานของเขาแล้วกัน อันนี้ประตูที่8นะครับ ประตูที่8คือเจ้าประตูนี้ เจ้าตัวนี้นะครับ เมื่อมีน้ำนะครับทะลักเข้ามาในห้องเครื่องเนาะห้องเครื่องยนต์ห้องนี้แหละ แล้วไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ เพื่อป้องกันการเสียหายที่รุนแรงนะครับ ต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน เขาจะทำการปิดผนึกห้องนี้นะครับห้องนี้ โดยใช้เจ้าตัวนี้เลย เจ้าตัวนี้ไฟฟ้านะครับ สามารถควบคุมได้นะครับ ทั้ง ตู้ control เขาจะมีตู้ control อยู่ตู้นี้ตัวนี้ เจ้าตัวนี้คือตู้ control ของเขานะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าปั๊มไฮดรอลิกเนาะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับคือสะพานเดินเรือนะครับ เราสามารถที่จะทำการปิดประตูนะครับ โดยการกดปุ่มคำสั่งนะจากสะพานเดินเรือก็ได้เนาะกดปึ้งเนี่ยปิดเลยนะครับปิดเลย แต่ประตูพวกนี้เนี่ยจะเปิดอยู่ตลอดเวลานะครับ จะใช้ตอนเดียวนั้นก็คือตอนที่เกิดเหตุเท่านั้นเนาะ หรือนะครับในการเขาเรียกว่าเกิดเหตุบางครั้งเนี่ยไฟฟ้าดับนะครับไฟฟ้าดับกระแสไฟฟ้าขัดข้อง เราก็ใช้ระบบ Emergency นะครับนั่นก็คือปั๊มโยกนี่เขาจะมี hand pump ให้ hand pump นะครับเหล็กมันอยู่ไหนเอ่ยเหล็กมันอยู่นี่ เนี่ยเหล็กมันนะครับ เสียบ ใส่รูนี้นะครับแล้วก็โยก โยกดืดดืดดืดลงมาโยกด้วยมือนะครับด้วยมือเนี่ยเจ้าตัวนี้ เขาเรียกว่าประตูกั้นน้ำมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับมันมีหลายตัวเห็นไหมเอ่ยอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนี่มันมี8ตัว <laughs> นี่ตัวที่8นะ เดี๋ยวจะมาลงในห้องนี้นะครับ ห้องนี้เขาเรียกว่าห้องเพลานะห้องเพลาใบจักรเนาะต่อจากเครื่องจักรใหญ่นั่นแหละ เขาปิดไว้เขามีอะไรเอ่ยหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ คงไม่มีอะไรหรอก อ่ะเปิดแล้วนะเปิดแล้ว ขออนุญาต อ่ะห้องเพลาใบจักรนี่ เดี๋ยว เตรียมตัวลงแป๊บหนึ่งอ่ะเดินทางมาถึงแล้วห้องเพลาใบจักรนะครับ ห้องหนึ่ง ห้องนี้นะครับ ถัดจากผนังด้านนี้นะ ด้านนี้ผนังนี้ เห็นไหมเอ่ยชัดไปกล้องมันก็ไม่ค่อยคือเท่าไหร่เนาะ ด้านนี้นะครับ ฝั่งทางนู้นเป็น เขาเรียกว่าน้ำแล้วนะน้ำนอกตัวเรือนะครับ นอกตัวเรือเพลาใบจักรก็จะยาวยาวตรงนี้ เจ้าตัวนี้เป็นซีลเจ้าตัวนี้เป็นระบบเพลาเขาเรียกเพลาน้ำมันนะครับเพลาน้ำมัน เป็นห้องนิรภัยอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเรือสมัยใหม่เนาะที่ถูกสร้างมา ผมก็เลยเอามาให้ดูนะครับเอามาให้เห็นภาพ เป็นไงถ้าเกิดนะครับน้ำทะลุน้ำรั่วนะครับ บริเวณซีลเพลาใบจักรตัวนั้นนะครับ ตัวนั้น มันรั่วเข้ามาเนี่ย แล้วมันควบคุมไม่ได้เอาไม่อยู่นะครับ ต้องการเขาเรียกว่าขั้นตอนสุดท้ายแล้วล่ะ เขาจะทำการปิดประตูตัวนี้ครับ ปิดประตูตัวนี้เนี่ย ปิดประตูตัวนี้เนี่ยทางที่ผมลงมานี่แหละ อ่ะลงมาแค่นี้แล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวผมจะขึ้นละ เดี๋ยวมีคนมาปิดประตูแล้วผมอยู่ข้างล่างนี่ซวยเลยนะซวยอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนครับ อันนี้ก็เป็นฝาประตูแบบกลไกเนาะเนี่ยกลไกครับ ขอบนี้ก็จะเป็นขอบซีลยางนะครับ ขอบซีลยาง เดี๋ยวเปิด ไฟในกล้องกันแป๊บนึง เป็นซีลยางนะครับ ซีลยางกั้นน้ำนะฮะมันก็สามารถช่วยนะครับ ช่วยในการซีล ในการป้องกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะปิดให้ดู ปิดให้ดูต้องออกแรงนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันเป็นระบบสปริงนะเจ้าตัวนี้เป็นสปริงช่วยถ่าง ช่วยผ่อนแรงนิดนึงแต่เวลาปิดนี่ต้องค่อยๆค่อยๆลงไปแล้ว แล้วก็ขึ้นไปเหยียบนะครับไม่ได้ขึ้นไปเหยียบสิเอานี้แล้วก็หมุน หมุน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  ข้างในก็จะมีเขี้ยวนะครับเป็นเขี้ยว ลักษณะเป็นเขี้ยว taper นะครับไว้ล็อก มันก็จะสนิทนะสนิทตึ๊บนะฮะ เวลาน้ำมันเข้ามามันก็จะเข้ามาไม่ได้นะครับเข้ามาไม่ได้ อันนี้ส่วนหนึ่งเนาะ แล้วทีนี้เป็นในส่วนของ ห้องผู้โดยสารนะครับห้องผู้โดยสารละกัน เขาเรียกว่าห้องผู้โดยสารนะครับเดี๋ยวออกจากห้องเครื่องเจ้าตัวนี้แหละเจ้าตัวนี้เป็นส่วนของเวิร์กช็อปนะครับเวิร์กช็อป ไปดูไหมไหนๆก็มาละ อันนี้เขาเรียกว่าห้องอะไรเอ่ย ห้องอะไรเอ่ย <laughs> ห้องทำความเย็นนะครับนี่ทำความเย็น ในที่พักอาศัยนะครับในเรือเนาะเนี่ย เขาเรียกว่าห้องคอมเขาเรียกว่าคอมแอร์ <laughs> แอร์ก็คือแอร์อากาศเรานี่แหละเนาะเนี่ย ห้องทำความเย็นนะห้องทำความเย็นเยอะแยะเลย1เครื่อง2เครื่อง3เครื่อง4เครื่อง ดูแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวมาดูห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้อง ทำความเย็นอีกเช่นกัน โอ้ใหญ่นะครับใหญ่ ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นี่อายครับมีอาย ห้องนี้เดี๋ยวแวบช้าๆช้าๆห้องนี้เขาเรียกว่าห้อง ปั๊มน้ำ ดับเพลิงฉุกเฉินเนาะ มาดู พามาดูความจริงมันไม่เกี่ยวกับเรือจมไม่จมนะเนี่ย <laughs> แต่เอามาให้ดูอ่ะดูแค่นี้เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนต่อเนาะชั้นบนเมื่อกี้ออกจากห้องเวิร์กช็อปเนาะมานี่มานี่มานี่ปึ๊บ มาจะพามาดู ไอ้เจ้าตัวนี้ EEBD เนาะผมเคยโม้ไปแล้ว แต่งานนี้ไม่เกี่ยว <laughs> ก็เลยไม่ขอโม้ซ้ำอีกแล้วกันนี่ห้องพักอาศัยครับผม ก็อยู่ได้กัน2 4 6 8 8คนครับ8คน มีเสื้อชูชีพนะครับมีเสื้อชูชีพหมวกนิรภัยพร้อมเนาะพร้อมนะครับที่นับที่นอน <laughs> อ่ะเอาแค่ห้องนี้ห้องเดียวแล้วกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมพาไปนี่ประตูกั้นน้ำนะครับประตูกั้นน้ำ ประตูกั้นน้ำนะครับสังเกตง่ายๆเลยนะถ้าอุปกรณ์ control มาจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ก็คือกันน้ำจากฝั่งโน้นนะครับทะลักมาฝั่งนี้ใช่ไหมเนี่ยครับผม <laughs> นี่อุปกรณ์เขานะครับอุปกรณ์เขา พวกปั๊มนะครับพวกปั๊มเขาจะแบ่งล็อกแบ่งโซนนะครับตามแบบของเรือนะครับอันนี้ตัวที่เท่าไหร่เอ่ยตัวที่6นะตัวที่6ประตูกั้นน้ำอันนี้ก็เป็นพวกไฮดรอลิกเนาะมีเซ็นเซอร์นะครับมี limit switch นู่นเขาถูกแอบไปไว้มุมนู้น <laughs> เลื่อนมานะครับเจ้าตัวนี้ ถูกเปิดไว้ตลอดเวลานะครับจะใช้งานก็ต่อเมื่อเกิดเหตุเท่านั้น อ่ะมาดูตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เป็นระบบ Emergency นะครับ Emergency ของเจ้า เขาเรียกว่าเจ้าตัวไหนเอ่ย เจ้าเครื่องนี้อ๋อเจ้าเครื่องนี้นะครับ เขาจะแยกกันนะครับ ระหว่างตัว auto ที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กับ Emergency ที่เป็นมือโยกเนาะในกรณีที่น้ำมันมาจากฝั่งนู้นนะครับมาจากฝั่งนู้นแล้วเราไม่สามารถใช้เจ้าตัวนั้นได้ใช่ไหมเพราะว่าคนเนี่ยต้องมาอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าน้ำมันทะลักมาจากฝั่งนู้น คนก็ต้องอยู่ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นคนอยู่ฝั่งนี้ก็จะใช้ระบบ Emergency นะครับ <laughs> โยกเอาปุ๊ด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 นะไม่นานครับ โยกแค่ 20 กว่าทีก็ปิดได้แล้วนะครับ เพราะว่าประตูไม่ได้หนักอะไรมากมาย ขอบประตูนะครับก็จะมีซีลยางมีอะไรพร้อมนะครับ เป็นพวกซีลนะครับอย่างดีเลยทีเดียว อันนี้ตัวที่ 6 นะตัวที่ 6แถมแถมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันมีหลายชุดนะหลายชุด ไม่ใช่หลายชุด <laughs> หลายชุดนะหลายชุดอ่ะตามทางเดินนะครับ อันนี้ก็เป็น emergency นะครับ emergency ของตัวเท่าไหร่เอ่ยเขาไม่ได้บอก ตัว4เหรอไม่แน่ใจ เขาไม่ได้เขียนไว้ตัว5ตัว5ตัว5อันนี้ตัว5ปั๊บปั๊บนี่ระบบไฟฟ้าอ่ะไปต่อ อันนี้ hydro ถัง hydro นะครับของไฮดรอลิกเขาเรียกว่าถัง hydro เนาะเนี่ยถัง hydro นะครับ เอาไว้ใช้ตอนไหนเอ่ย นี่ผมลืมบอกไปมันมี 3 ระบบใช่ไหม Emergency คือตัวนี้นะครับ ใช้มือโยก ใช้มือโยก แล้วก็ระบบ auto เขาจะเป็นไฟฟ้าเนาะถูกสั่งการจากสะพานเดินเรือก็ได้นะครับให้ทำงาน หรือเราจะมากดปุ่มตัวนี้ก็ได้นะครับ อีกระบบหนึ่งเขาเรียกว่าระบบ hydro เห็น pressure gauge ตัวนี้ไหมเอ่ย ระบบ hydro hydro นะครับ ตอนนี้มีแรงดันอยู่ประมาณ10 20 30 40นะครับ40หน่วยเป็นอะไรเอ่ย หน่วยเป็นบาร์นะครับ ตอนนี้มีแรงดันอยู่ที่ 40 บาร์ เจ้าตัวนี้นะครับ ใช้งานโดย solenoid ไฟฟ้านะครับ เอาแรงดันจากตัวนี้ในนี้มีแรงดันอยู่ที่ 40 บาร์นะครับ เวลาเราสั่งงานนะครับ ก็จะใช้ไฟฟ้านะครับไฟฟ้า 24 โวลต์นะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ 24 โวลต์นะครับ เป็น solenoid กดปุ่มนี้ก็ได้นะครับ กดปุ่มนี้ได้ก็ได้เนาะ ในกรณีไฟฟ้าดับ เพราะว่าเวลาไฟฟ้าดับปุ๊บเนี่ยเขาจะใช้ระบบไฟฟ้าสำรองนะครับส่วนมากแล้วจะเป็นระบบแบตเตอรี่นะครับไฟ 24 เนาะเอาไว้ใช้กับอุปกรณ์ safety ต่างๆนะครับเจ้าตัวนี้ผมลืมบอกไปขออภัยบางจุดบางเขาไม่ได้มีทุกตัวนะครับก็จะมีเฉพาะบางจุดนะครับ ระบบ hydro เขาจะกดปุ่มปึ้งนะครับ แรงดันตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะไปสั่งจ่ายนะครับ สั่งจ่ายน้ำมัน ให้ประตูนะครับ ประตูตัวนี้ทำการปิดตัวเองนั่นเองนะครับเขามีทั้งหมด 3 ระบบเนาะ auto เป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปั๊มแยกด้วยมือ แล้วก็เป็นระบบ hydro นะครับ hydro เนี่ยทำหน้าที่ได้แค่อย่างเดียวนั่นก็คือการปิดเท่านั้น การปิดอย่างเดียวเนาะแต่ระบบแยกเนี่ยสามารถเปิดได้นะครับ แยกให้มันเปิดก็ได้ แยกให้มันปิดก็ได้นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยแยกให้มันเปิดก็ได้ปิดก็ได้ แล้วก็ตัวไฟฟ้าที่ใช้มอเตอร์ขับ ก็ปิดก็ได้ เปิดก็ได้เนาะ <laughs> มันไม่ได้มีทุกตัวเนาะตัวเมื่อกี้ก็ไม่มีเนาะเสือกมามีตัว 5 นะครับ ตัว 5 มีเขาเรียกว่าระบบ hydro การที่จะเอาแรงดันนะครับ มาเก็บไว้ในถัง ไม่ใช่เรื่องยากนะเขาจะใช้เจ้าตัวนี้แหละนะครับเจ้าตัวนี้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ สร้างแรงดันขึ้นมา แล้วมาอัดไว้ในนี้นะครับเก็บไว้ในนี้แค่นั้นเอง อ่ะเข้าใจเนาะระบบไฮโดรนะครับก็จะเอาไฟฟ้านะครับสร้างแรงดันมาเก็บไว้ในถังนี้ในนี้จะประกอบด้วย2ส่วนนะครับส่วนที่เป็นแก๊สกับส่วนที่เป็นแรงดันของน้ำมันไฮดรอลิก ไปเรื่อยๆผู้ใดห้องยังผู้ใดหอน <laughs> เจ้าตัวนี้ก็เป็นระบบไฮโดรไฮโดร ตัวนี้ถังที่4ถังที่4กระเป๋าพวกนี้ไม่ใช่อะไรนะครับกระเป๋าพวกนี้ไม่ใช่กระเป๋าเดินทางนะกระเป๋าพวกนี้เป็นกระเป๋า ใช้อุปกรณ์ฉุกเฉินนั่นเองพวกชุดดับเพลิงชุด ต่างๆมากมายเนาะที่ใช้ในการฝึกแล้วก็ใช้ในสถานการณ์จริงด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นอุปกรณ์ดับเพลิงนะครับ เป็นชุดนะครับชุดกันไฟ ที่ใช้ในการผจญเพลิง มีอย่าง safety ควันกำลังโม่อุ้ยลื่น เจ้าไม่เห็นอย่างนี่มันคือลื่นฮะ ลื่นนะฮะลื่นน้ำมัน ถังน้ำมันนะถังน้ำมันไฮดรอลิกมันลื่นเนาะ เช็ดก่อนเช็ดก่อนโอ้ยยางไปยางมามือคือเราพูดเอ๊ะห้องเพลงมาสั่นไหม safety ตัวนี้ ให้ยางไป อันนี้ก็จะเป็นห้องนะไปทางนี้ก็จะเป็นห้องที่พักอาศัยอีกส่วนหนึ่งลงไปข้างล่างนะไปเบิ้งวะไปเบิ้งก็ได้ เรือลำนี้เขาติดกล้องวงจรปิดไว้เยอะนะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมซอกแซกผมเคยทำคลิปเนาะ เกี่ยวกับเรือลำนี้ตั้งแต่นู่นแล้วนะแต่ผมไม่เคยพาแต่ผมไม่ได้พามาซอกแซกนะครับผมพาดูเฉพาะห้องเครื่องแล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะครับจนนี้ ชุดกันไฟนะครับสำหรับ ดับเพลิงนะอาจจะใช้ในการซ้อมก็ได้หรือใช้ในการเขาเรียกว่าสถานการณ์จริงก็ได้ โอเคอย่างน้อยนี่เนาะ โอ้ห้องซักผ้า ห้องซักรีดห้องซักรีด อันนี้ช่างไฟ ช่างเชื่อม เขาไม่เห็นอย่าง ทำ air condition แมปอันนี้คือห้องยิมนะห้องฟิตเนสเนาะห้องยิม แฟบ ห้องควบคุมนะครับห้องควบคุมไฟฟ้าเนาะพวกหม้อแปลงต่างๆที่ใช้ภายในโซนเขาเรียกว่า โซนที่พักอาศัยนะครับโซนที่พักอาศัย แล้วมาห้องนี้ห้องนี้ก็จะมีประตูกั้นน้ำเช่นกัน ห้องอะไรเอ่ย กรุณาถอดเกิบประซานอ๋ออันนี้ห้องน้ำ ไปดูไหมห้องน้ำเขาเป็นยังไง ในห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำชาย ห้องน้ำห้องอาบน้ำเนาะตรงนู้นที่มี เขาเรียกว่าม่านรูดพลาสติกเนาะ <laughs> ก็จะเป็นห้องน้ำอาบน้ำนะห้องตากผ้า อันนี้ห้องอะไรเอ่ยห้องซักรีดเช่นกันอันนี้ห้องซักรีด ห้องซักรีดโอ้ เดี๋ยวทางนี้ล่ะ มันเลยหัวข้อเรือจมแล้วเนี่ยช่างหัวมันเถอะเนาะถือว่าเดินเที่ยว อันนี้ไปทางไหนเอ่ย อ๋ออันนี้เป็นประตูนะครับไปทางหัวเรือ อันนี้น่าจะถึงหัวเรือแล้วล่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแปลนนะครับ เรือลำนี้เนาะ เป็นระบบเขาเรียกแบบแปลน safety นะครับ safety ตำแหน่งอุปกรณ์ safety ต่างๆ ภายในเรือเนาะเขาบอกว่า โตอยู่หม่องนี้เด้อเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมอยู่ตรงนี้ <laughs> สูอยู่หม่องนี้นะสูอยู่หม่องนี้ อันนี้ก็จะเป็นโซนหัวเรือเนาะอันนี้เป็นระวางนะ จะมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้เยอะแยะสัญลักษณ์นะอันนี้อะไรเนี่ยเสื้อชูชีพนะสัญลักษณ์เสื้อชูชีพ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของEEBD นะครับ EEBD เนาะ <laughs> อ่ะซ้ำนี้แหละ อ่ะแค่นี้ละกันนะครับผมขอบคุณครับ FC นะครับ แล้วก็ผู้ชมทั่วไปเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมยังไงก็กดไลค์กดแชร์เนาะกดสับตะไคร้ให้นำเด้อเนาะกับผมสร้างมั่งครับผมคลิปธรรมดาธรรมดานี่แหละ <laughs> มีอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ เกี่ยวกับเรือนะครับ ก็คอมเมนต์มาเนาะคอมเมนต์มาพูดคุยกัน ถ้ามีโอกาสผมก็จะพยายามหาข้อมูลแล้วก็มาทำให้ FC นะครับ ให้ผู้ชมได้รับชมกัน แค่นี้เนาะสวัสดีครับ ขาตั้งกล้องมันพังไหมมันก็เลยสั่นๆเนาะ <laughs> ขนาดไม่มีอะไรนะ มีขาตั้งกล้องก็ยังสั่นเลย ยังไงก็ติดตามรับชมคลิปหน้าเด้อผมจะมีอะไรมาโม้ให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ